จะมาขอเทสนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ทั้งน้องนุกแล้วก็น้องปายนะคะ
อ่า
ครับผม
ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทและรู้ใจกันมากแค่ไหน
เออ
ก็คือเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยกันแล้วกันเราจะมีกระดาษหนึ่งแผ่น
ค่ะ
ครับ
เนาะแล้วก็ให้คุณนุกกับคุณปายเนี่ยยืนอยู่บนนี้เนาะแล้วก็มีการตอบคำถาม
ค่ะ
อ่า
ครับถ้าตอบตรงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตอบไม่ตรงจะมีการ
อ่า
ครับครับ
พับเนี่ยมัน
อ๋อพับพับเราจะพับ
ได้ก็เล็กลง
พร้อมหรือยังจ๊ะ
อ่ะพร้อมไหมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปยืนในกระดาษได้
พร้อมครับพร้อมแล้วครับ
เชิญเลยครับเดี๋ยวน่าจะเป็นคนถามก็แล้วกันนะ
เลย
ค่ะพี่
ค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมบอกตัวเลือกมาแล้วก็เลือกมาถ้าเลือกเหมือนกันรอดเลือกไม่เหมือนกันพับเลยนะมันจะ
นัทเอาเลยค่ะ
งั้น
เล็กลง
เออ
ให้ถามจบปุ๊บตอบปั๊บห้ามคิด
อ่ะ
ได้เลยฮะ
นะคะ
อ่ะโอเคไหม
อ่า
ค่ะ
คำถามแรกก็คือถ้าว่างแล้วจะไปไหนระหว่างทะเลภูเขาน้ำตก
ภูเขา
ทะเล
เฮ้ย
พับเลยพับเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ตายแล้วตายเอา
พับใครใครจะเป็นคนพับอ่ะ
เอาทำอะไรพวก
เราพับเองเลยเหรอ
ไปทะเลบ่อยมากเลยช่วงนี้
อ่ะ
ก็มันหน้าหน้านี้มันไม่ไปทะเล
คุณไปคุณไปทะเล
เออ
มันต้องไป
ขออนุญาตนะ
บ่อยมากเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
โทษโทษ
ครับครับ
แขก
โทษโทษโทษ
คุณพิธีกรครับ
แขกแขกรับเชิญใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งตบตี
อ่า อ่าตายแล้ว
อ่า
กันที่นี่
ครับ
พับทีหนึ่ง
เออ
คุณโอ้ยคำถามอีกเพียบวันนี้มีคำถามเพียบนะฮะห้ามพลาดเลย
ไปพี่ดิ
คำถามต่อไปนะฮะ
ค่ะ
มึงอยู่หลังกูมึงอยู่หลัง
อ่านะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อย่าส่งซิกกันนะคะ
ออกนี่มันออกนี่
เอา
ฮะ
เอาแล้วนะพร้อมนะ ถ้าหิวจะกินอะไรกระเพราข้าวผัดผัดกระเทียมพริกไทย
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เออ
ไปกันต่ออย่างรวดเร็วถ้าซื้อเสื้อจะซื้อสีอะไรน้ำเงินชมพูขาว
ครับ
เขา
เอ้ย
เออ
คำถามต่อไปถ้าอยากกินน้ำอัดลมจะกินอะไรน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียว
น้ำส้ม
น้ำเขียว
อ้า
ขออนุญาตพับนะครับขอ
เขียวครับ
อยากกิน
อนุญาต
อ้าวทำไมคนหนึ่งเขียวคนหนึ่งส้มล่ะ
น้ำส้ม
แหม
คะ
น้ำเขียวอุ้ยอย่าทะเลาะกันค่ะผัวเมียทะเลาะกัน
แหม ขออนุญาตพับนะฮะเหลือแค่นี้เชิญครับ
พี่นัทพี่อะถามช้าไปเดี๋ยวหนูถาม
อ่ะได้น้องเจนนี่ลุยเลยลูกโอเค
นี่ เขาต้องการ feel หวานๆค่ะไม่ใช่ทะเลาะกันพี่พี่แฟรี่ถามเลย
อืม อ่ะข้อสุดท้ายนะคะ
อ่ะ
ครับ
ถ้าจะสั่งชาหรือนมจะสั่งอะไรคะนมชมพูชาไทยชาเขียว
ชาวไทย
เอ
เออโอเค
อ
ข้อสุดท้ายอ๋อหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เอาเหรอ
หมดแล้ว อยากให้มันออก
อันนี้ก็เป็น moment สนุกๆแล้วเดี๋ยวเราจะพูด
ครับ
ค่ะ
คุยกับนุกปายด้วยท่านี้ทั้งรายการนะฮะเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอ
เดี๋ยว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 ครับ
เอาลงได้ฮะเนี่ย
เค อันลงได้
เอาลงได้แล้วค่ะ
เอาลงเลยโอ้ยครับผม
อ่าคือคือคือต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเป็น
น่ารัก
moment ที่แฟนคลับเขาชอบกันเราก็จัดให้เลยนะฮะเป็น moment น่ารักน่ารักของทั้งคู่นะครับผม
ค่ะ คือน้องทั้งสองเนี่ย
ครับ
ชอบมาก
ปังแล้วก็ดังมากๆนะคะเรียกได้ว่า
อ๋อคุณครับ
อืม
ทั้งคู่ก็ผ่านมรสุมดราม่าผัดนี่เล่นกับเจนนี่เท่าไหร่หันหน้ามาเล่นกับปายนิดนึง
ฮะ
เออเออลองนิดนึงลองนิดนึงบทหนึ่ง
เอ ออันนี้น่า
ขอบท
เออเออเออ
ดูกว่า
ขอบทที่เก็บความรักมานานแสนนานจากเพื่อนต้องเลื่อนเป็นแฟน
โอ
แล้วก็เลยต้องบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะขอคุณเป็นแฟน
้ โอ
เออ้
ย
คุณขอผมแล้วกัน
เอา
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 ผมผมจะเป็นเหมือนนางเอกคุณเป็นพระเอกไป
เอา เอาห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เธอ
ว่าไงครับปาย
เราคบกันมากี่ปีแล้ว
ก็สามสี่ปีแล้ว
มันก็นานมาแล้วเนาะ เธอคิดว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้เป็นยังไงอะ
ก็รักกันดีนะแต่ว่า นุกว่าไป ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้นุกเลยอะเวลาวันพิเศษไปก็ไม่ค่อยมีให้นุกเลย
ก็มีให้ตลอด แต่แค่มันก็ต้องทำงานเยอะ ก็ทำงานก็เพื่อ
กุมมือค่ะกุมมือ
เพื่อเธอแหละ
จับมือนิดนึงค่ะจับมือนิดนึง
กุมมือกุมมือกุมมือ กุมมือค่ะ อ่ะอ่า
ถึงเวลาแล้วที่ต้องพูด
ไปทำอะไรบ้า
นุก
ไปว่ามันถึงเวลาแล้วนุก
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาพูดอะไรอ่ะเขาก็ซิบว่าอะไร
วันที่นุกรอไง
ไปหาพี่ แต่ว่าไปหาพี่ส่วนมากไม่ค่อยคุยกันส่วนมากก็อ่ะ สู้ๆหน่อย
ขอแบบจากใจเลย
ขอจากความในใจจริงๆเลยนะคะ
จากใจ ก็ อันดับแรกเลยอยากให้อยากให้เพื่อนดูแลสุขภาพ
อ่า
เพราะพวกเราทั้งสองคนทำงานหนักมากๆดูแลสุขภาพแล้วก็ ยังจะคอยเป็นกำลังใจให้ให้กับปายเสมอไม่ว่าจะวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไป จะเป็นเพื่อน ที่คอย support จะเป็นเพื่อนที่คอยอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปรักเพื่อนนะครับ
อืม
น่ารักน่ารักมาก
น้องปายล่ะคะ
ก็ ปาย ปายก็คอยเป็นกำลังใจให้กับนุก ไม่ว่าไม่ว่าทางเดินของนุกข้างหน้ามันจะขรุขระหรือว่ามันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบปายก็ยังยังอยู่ข้างหลังเสมอ ก็เคยบอกบอกว่าดีใจทุกครั้งที่เห็นเขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำหนังหรือไม่ว่าจะอ่าออกรายการอะไร ดีใจที่เพื่อนคนนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกขั้นมันคือความฝันตั้งแต่เด็กของเขาเขาคือนักร้องสายประกวด อ่าแล้วคราวนี้เขามายืนอยู่บนเวทีบอกว่ามันเป็น มีพรสวรรค์แล้ว แล้วก็มีพรแสวงควบคู่มาเขาก็ไม่ไม่ละทิ้งโอกาสที่เขาได้รับ ดีใจแล้วก็ คอย support อยู่ข้างหลังเสมอ
อืม
อืม
มากมาก
น่ารักมากๆเลยก็เป็นความในใจ
เขาทะเลาะกันมากให้ feel แบบว่าผัวเมียเพิ่งแต่งงานอะ คือเจนนี่อ่ะเพิ่งเจอนุกปายครั้งแรกนะถ้าถามว่าแบบว่าเป็น เอฟ ซี ไหมก็มีติดตามแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่ารู้ทุกเรื่องของเขาแต่ทุกคนเข้าใจปะ เจนนี่เดินผ่านแต่ละทีอ่ะเขาจะมีเรื่องที่แบบเหมือนแบบว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งแล้วก็ เถียงกันอะคือเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่เขามีเรื่องที่จะต้องแบบ ผมบอกคุณแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ก็คุณไม่เชื่อผมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ก็น่ารักนะเหมือนแบบ พวกคุณแต่งงานกันแล้วปะเนี่ยถึงได้แบบทะเลาะกันอย่างเงี้ย ก็มีแซว ว่าทะเลาะกันอย่างเงี้ยระวังนะระวัง ลูกดกนะเพราะว่าเขาก็บอกเขาชอบยูจีนอะไรเงี้ยก็แกล้งๆแซวๆไปค่ะเพราะว่าเราดูแล้วก็เคมีเขาน่ารักนะคะและเราอยากรู้ด้วยว่าคือเราเห็นแต่หน้ากล้องบนเวทีใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงเราอยากรู้ข้างหลังอะเป็นยังไงเวลาเราเดินผ่านเราก็จะมีชำเลืองมองแต่เราก็ไม่ได้บอกหรอกว่า ว่าเราแบบว่าดูอยู่อะไรเงี้ยเราก็เกรงใจใช่ไหมแล้วก็มองมองทุกคนเชื่อไหมว่า คุณปายเดินไปไหนคุณนุกก็เดินตามอยู่นั่นเลย คือแบบห่างไม่ได้เลย คุณปายเดินไปซ้าย คุณนุกไปซ้าย คุณปายไปขวา คุณนุกไปขวา แล้วคุณปายก็เป็นคนที่แบบเก็บอารมณ์เก็บอาการได้ดีมาก เวลาพูดกับคุณนุกกับคุณปายดูไม่เป็นตัวเองมาก นะคะ เวลาที่เขาคุยกันคุณปายจะแบบ ผมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ และคือมันไม่ดูเป็นธรรมชาติอ่ะ มันต้องมีอะไรข้างในนึกออกปะคนเราถ้าธรรมชาติมันจะต้องแบบเนี้ยเหมือนที่เรานั่งคุยกันเนี่ย อันนั้นไม่เขาก็จะแบบ มีแบบว่า ท่าทีต่อกัน บางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็น่ารักทั้งคู่นะคะ